สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราก็จะมารีวิวอันนี้ก็เลยค่ะ ที่เพิ่งส่งมาจากกรุงเทพนะคะ เป็น สวนน้ำสไลเดอร์แฟนตาซีคาสชิลอะไรก็ไม่รู้นี่แหละ เนี่ยค่ะ 1,990 นะคะ โอเค แล้วเดี๋ยวเราจะให้ดูข้างล่าง ข้างล่างก็เป็นแบบนี้นะคะ โอเค ก็จะเป็นแบบนี้นี่แหละ กล่องใหญ่มากนะคะ แล้วก็จะลองแกะ แต่ก่อนที่เราจะลองแกะนะคะ ขอ อนุญาตใช้ กรรไกร เป็น อุปกรณ์เสริม กล่องใหญ่มากค่ะ แล้วก็จะตัดเลย ไม่ได้ตัดแค่เอากรรไกรเฉียบอะค่ะ ลุ้นว่ามันจะเป็นยังไงนะ ทำไมมันมีคู่มือเยอะจังเลย อันนี้เป็นปลายสีเหลือง แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะมันเป็นปลายอะไร เอากรรไกรทำไปก่อนเอามันปลิวตกไปเรื่อยๆ โอ้ย โอเค ดูอีกดูอีก นี่ก็จะเป็นใบอันนี้นะคะ คู่มือการทำ สวนน้ำสไลเดอร์เฟนตาซี อุ๊ย อันนี้อะไรอ่ะกล้องสองอันเลยอ่ะ <laughs> อันนี้ด้วยนะคะ ที่เขามีให้ คราวนี้จะเป็นของจริงตัวจริงต้องยืนแล้วแหละ โอ๊ย ต้องวางบนเก้าอี้ก่อนนะคะ เอาไปดู ดึงออกยากเหลือเกินนะคะ เอา ไออันนี้เป็นหน้าว่ะอันนี้เป็น เกาะเหล็กหรือเปล่าเกาะเหล็ก เกาะเหล็กเฮ้ยเฉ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 ย แล้วอันนี้คือสไลเดอร์ มันเอาออกมาไม่ได้พูดตามตรงเลย มันเอาออกมายากมาก โอ้ยากอะ อนุญาตให้ดูแบบนี้ ตอนนี้ เรายังไม่สูบนะคะ อุปกรณ์ข้างในนะคะ ก็จะมีสไลเดอร์ ก็ตัวนี้ค่ะ แล้วก็ จะมีคู่มือ2อันนะคะ แล้วก็จะมีที่ฟัน อันนี้เป็นเกราะป้องกัน เกราะป้องกันข้างหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ พอเราสูบก็ถือไว้แบบนี้ เฮ้ยค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ